เขาจะเป็น ยีนรวมขาสั้นของผู้หญิงอันเนี้ย แต่เขาได้ร้อยโลเลยนะ พี่ว่าน่าจะเยอะเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ไหม
เยอะนะ
<laughs> เออพี่ว่าน่าจะเยอะเหมือนเดิม
ขาสั้นเหรอ
ใช่ใช่ขาสั้น ขาสั้นผู้หญิง
ไกลไหม
มีชายปนด้วยเหรออาจจะเล็กน้อยพี่ว่านะ อาจจะเหมือนแบบชายติดมาแต่หลักๆแล้วก็คืองานผู้หญิงมากกว่า ว้ายเอวสูงอ่ะแก้พี่ดำด้วย
โอ้สวยนะ
สวย พี่อันนี้อันนี้คือแทบจะเล่นงานเกาหลีเหอะ เออถือว่าผู้ชายติดมาก็เอาไปแยกเอาเนาะถือว่าเป็นแบบเหมือน ตัวทำราคาในกระสอบแล้วกันเนาะงานผู้ชายที่ติดมา
ปึ๊บ
ใช่ไหมผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชาย
อืม
ผู้ชายก็ได้หญิงก็ได้นะ
แต่อันนี้ก็คือข้างกระสอบเขาเขียน L นะคะ Lady ผู้หญิง
ใหม่เลย
ใหม่มาก พี เค อย่างที่บอกค่ะ โรงงานเขาคือ สอง เอ นี่ก็เหมือนงานผู้ชายไหม รีดกระสอบละหกร้อยนะคะพี่อันนี้เขาจะเป็นก้อนใหญ่หนึ่งร้อยกิโลเราจะไม่ได้นับจำนวนตัวนะคะว่าเอ่อ กี่ตัวอะไรเงี้ยคือค่ารีดเราจะคิดเหมาเลยเป็นกระสอบ แต่ดูแล้วน่าจะสามร้อยนะพี่ว่านะอันนี้นะ
ได้อยู่
สามร้อยกว่าอืมเพราะว่าขนาดกระสอบที่มันเป็นรวมชายหญิง
ซีเค
พี เค นะผู้ชายนะเออเพราะขนาดกระสอบที่รวมชายหญิงยังออกตั้ง เท่าไหร่นะ สามร้อยกว่าตัว
เกรด โอ้
อันไหน โอ้สวยมากเลยอ่ะ
เอวสูงสูงนะ
โอ้ เอวกลางเอวสูงเนาะเน้นนะเนี่ยบางบางตัวรางกระดุมยังไม่เจาะจ้ะ
ใหม่เลย
<laughs> ต้องขออภัยจริงๆบางตัวรางกระดุมยังไม่เจาะ เอวกลางเอวสูง เหมือนจะเน้นเอวสูงมากกว่า สวยสวยมากสวยมาก
แบรนด์ก็ออกดีนะ ตัวนี้ซา นี่งานเดสต็อก เอวสูงสูงอ่ะ นี่เอวสูง
หนึ่งร้อยกิโลนะ
เอวสูงสูง
อืม ใครจะเอาก้อนนี้ พิมพ์ได้เลยค่ะ
อืม ลุยวิสตัง
ไหน อุ้ยสวย
ชิเมชิเม
ดูดิ
เนี่ย
โอ้ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะงานสวยมากเลย
ทำผ้ามาดีมาก
ทำผ้ามาดีมากอุ้ยทำผ้าดีมากการตัดเย็บดีมาก อืมเป็นหนังอ่ะ เป็นหนังนิ่มๆอ่ะ เป็นหนังนิ่มๆ ไม่สวยอ่ะพี่ อ่ะฝั่ง ผู้ชายที่ติดมาในกระสอบก็ถือว่า เป็นกำไรไปเนาะ เอาไปฝั่งไหนพี่เฟรม
แบรนด์ก็เยอะนะ
เอาไปเอาไปแยก ทำราคาเอาเนาะผู้ชายที่ติดมาในกระสอบ
อืมดูตรงสูง ดูตรงสูง
เนี่ยขาสั้นเดิมๆเนี่ยพี่เมื่อก่อนอ่ะตอนที่ปุ๊บเปิดให้ลูกค้าขาแต่ขาสั้นเดิมๆแบบเนี้ย ตัวละห้าสิบห้าบาท เนี่ยตัวละห้าสิบห้าบาทแล้วก้อนเนี้ยออกประมาณสามร้อยตัวเงี้ยพี่ ก้อนหนึ่งก็ หมื่นกว่าเนาะอันเนี้ยพี่ก็ซื้อแค่ราคาแบบไม่เท่าไหร่อ่ะพี่เอาไปแยกเอาได้เลยพวกหัวหัว หรือว่าใครที่แบบว่าเออเปิดเปิด ให้คัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หรือขายเองก็ได้เพราะว่าต้นทุนอ่ะมันค่อนข้างถูกนะ เพราะจำนวนมันออก ออกเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู คำนวณแป๊บหนึ่งนะคะ ตกเฉลี่ยประมาณสิบแปดถึงยี่สิบบาทต่อตัวพี่
คุ้มสุด
อาจจะอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะอันนี้ปุ๊กคำนวณที่สามร้อยตัว คำนวณที่สามร้อยตัว เนี่ยค่ะสั้นเดิมๆเนี่ย
ๆเนี่ย
แต่ผ้าเขาไม่ค่อยยับเลยนะ พี เค นะ
อืมไม่ยับเลย
เหมือนเขาเรียงเรียงมาตลอดเลยนะแทบแทบจะทุกรายการเลยเนาะ อุ้ยตัวนี้สวยมากเลย โอ้ อุ้ย
ฮิป
ขาใหญ่มากอ่ะ งาน ป้ายห้อยมือหนึ่งด้วย บางตัวนะพี่รางกระดุมยังไม่เจาะเลยจริงๆนะ บางตัวคือมันใหม่แบบขนาดนั้นเลยอ่ะ ไซส์ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ไม่ติดเล็ก แล้วก็งานของ พี เค แยกค่อนข้างชัดเจนค่ะเด็กเด็กนี่แทบจะไม่มีปนไม่มีติดเลย สวยอ่ะ ตัวไหนที่เป็นผู้ชายติดมาในก้อนก็
นี่ป้ายยิ้มเมื่อก่อนนี่ก็หลายบาทนะ
เออใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนลูกค้า
หาแต่ป้ายยิ้มกัน
หากันมากเลยหาแต่ป้ายยิ้มกัน
อ๋อรีวิ
เล่นงานเกาหลีได้แฟชั่นพี่แล้วก็คุณภาพผ้าด้วยค่ะ ดี ผ้าเขาค่อนข้างดี ซักแล้วไม่เสียทรง ซักแล้วไม่ยุไม่ย้วยไม่พัง ตูดเป้าซิปเต็มไม่มีเสียนะ สภาพงานแบบ อย่างที่บอกเลยว่าโรงงานเขาคือ สอง เอ
เดิมเดิม
ร้อยโลนะ
รีวิ
หมึกแดงด้วย ตัวนี้งานเดิมค่ะ
ซา
ชอบมากเลยอ่ะงานเขาสะอาดอ่ะ ไฟเบอร์ งานสะอาดอ่ะ ตูดเป้าอะไรอย่างเงี้ยพี่สะอาดมากเลย เนี่ยตัวไหนที่เป็นผู้ชายแบบเนี้ยติดมาอย่างเงี้ยพี่ ก็แล้วแต่นะเราก็ ไปแยกเอาถือว่าเป็นเป็น ส่วนที่ติดมาในกระสอบแต่เราสามารถที่จะเอาไปแยกขายได้ เพราะถ้าเป็นยีนผู้ชายล้วนเลยอ่ะ ราคาจะแพงกว่าผู้หญิงค่ะ แพงกว่าผู้หญิงค่อนข้างเยอะ งานใหม่ มือหนึ่ง
เนี่ยสองตัวเลย
อืมเนี่ยเหมือนตัวเมื่อกี้เลย เอวสูงสูงปะไป
น่ะ
ไปเจี๊ยกเอานะพี่นะ
มารัวๆเลย
เออ สวยมากเลย พี เค เป็นลูกรักของลูกค้าหลายคนนะ หลายคนชอบ พี เค
งานเดิมๆสีเดิมๆ
เน้นยีนด้วยนะ เออยีนออกมากกว่า คือแบบโทนดำหรือว่าโทนอื่นอ่ะ มันอาจจะไม่เยอะมากแต่ยีนนี่แหละ ซิปกระดุมเป้าไม่มีเสียเลยพี่ งานดีมากอ่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอ่ะ งานดีมาก คือแบบเจอตัวเพื่อนเจอตัวตำหนิเนี่ยนับจำนวนตัวได้เลยเพราะว่ามันน้อยมากจริงๆ
นี่ก็แบรนด์
เปิดงาน เอ เอ
สามเหลี่ยม
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ผิดหวัง ขายได้หมดทุกตัว อุ้ยนี่น่ารักอ่ะข้างหน้าเป็นเหมือนกระโปรงนะแต่ด้านในเป็นกางเกงนะ น่ารักอ่ะ สวยจัง เห็นไหมงานเดิมนะ ที่มันใหม่มากเลยอ่ะ มันแบบผ้ามันไม่ด่างไม่เก่า มันใหม่มากเลย แต่ผ้ามันค่อนข้างดีอ่ะ ผ้าใหม่ผ้าสะอาดอ่ะดูดิ เหมือนไอ้นี่เลย
ซา
เออพี่ก็ว่าอยู่ นี่ของสไตล์แฟชั่นนะ นี่ซิปเฉียงเลย เทรนนะตอนนี้เลย นี่ กระเป๋าเฉียงซิปเฉียงเลย สวยสวยๆทั้งนั้นเลยเธอ เธอซื้องานแบบนี้เธอเธอได้ราคา
นี่ก็ซา
ถูก แต่แบบ งานเธอดีมากอ่ะ
ซาเอลจัม
แต่งานเธอดีมากเลยอ่ะ
นี่ก็ซาอีกแล้ว
แบรนด์เยอะ นี่นี่ขาเดิมๆนะ ใหม่มากเลยอ่ะ เนี่ยตัวไหนที่เป็นแบบงานชายแบบเนี้ยโอ้ยเอาไป เราก็ไปแยกเอา ถือว่าแบบอ่ะ ได้กำไรไปเพราะว่ากระสอบผู้ชายก็หลักหมื่นนะพี่ กระสอบผู้ชายงานหลักหมื่นนะ พี่โอ้ยรักมากพี่ออยหยิบไปเข้าอ่ะหน้าตาเลย หยิบมาปุ๊บเลย ต้องให้ฟิล์มหยิบตัวเมื่อกี้
ทำไม
ออร่าจ้ะ ดูความสวยความสะอาดของเขาได้เลยพี่สีสดใหม่สภาพดีไม่ขุยไม่เก่าผ้าไม่ช้ำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ขายมาก
ขึ้นไปคือแบบเอาว่าถ้าเกือบ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่าด่าเลยค่ะคืองานมันสวยจริงๆ ไม่ได้อวย
งานพร้อมขาย
แต่งานสวยจริงๆ ไซส์ดีไม่ติดเล็กเน้นเอวกลางเอวสูง งานเดิม ตูดเป้าเต็ม เน้นสียีนเป็นหลัก นี่ผู้ชาย ติดมาในกระสอบก็เอาไปทำราคาเอา
แล้วก็กางเกงนะ
เป็นกางเกงกระโปรง
เดสต็อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหัวหัวยิ้มเปล่า
มะเขือเทศ
มะเขือเทศหรือแอปเปิ้ล
อะไรแล้วไม่รู้เนี่ยยี่ห้อสเวตเตอร์เหมือนกันนะยี่ห้อเนี้ยเออ
ยี่ห้อเยอะเกินจำไม่ได้
ถ้าจำนวนมันเกินกว่าสามร้อยที่
เอช เอ็ม นี่
ที่เรา
ตู้สวยจัง
ที่เราคาดการไว้เมื่อกี้ต้นทุนก็ถูกกว่าอีกพี่ต้นทุนก็ถูกไปอีกใช่ แต่ใดๆคือ ยี่ห้อนี้ฉ่ำจ้ะ เนี่ยยี่ห้อนี้ฉ่ำเลยอะออกเยอะมากเลย อืม
เอวสูงก็ได้เยอะ
โอ้เอวสูงออกดี
งานเอวสูง
เนี่ยเห็นไหมอีกแล้ว ป้ายหนัง อืม เอวกลางเอวสูงแบบ
จริงด้วย
น่าเห็นไหมเชื่อพี่ยังว่ามันออกเยอะมาก งานใหม่ป้ายห้อย เดสก์ท็อป แล้วงานไม่ติดไซส์เล็กเลยนะไม่ติดเด็กนะ อืม สวยมากเลยอะ
ลิเลย
ใช่ สะอาดมากเลยอ่ะเธอเขาคัดแยกยังไงวะโรงงาน
หน้าใหม่
ยอมใจเขาเลยวะ แม่งสวยวะ นี่เรายกมานี่เรายังไม่เจอแบบพวกตัวเสียตัวเปื้อนเลยนะ งานเกาอ่ะมันได้แฟชั่นพี่มันได้แบบ ความ ความทันสมัยพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าพี่แบบ ได้ซื้อป้ายของ พี เค นะโรงงานนี้นะ สอง เอ พี่ แล้วพี่จะเป็นเหมือนลูกค้าคนอื่นเลยว่าไม่ไปไหนเลย
รอแต่ป้ายนี้
อืม
สามเดือนเข้าครั้ง นานมาก
มันไม่เหลือเก็บไง ของมันเปิดมาแล้วคือมันมัน
งานสวย
มันไปได้หมดใช่ มันขายได้หมด งานดีมีคุณภาพค่ะ
ก็คืองานเนี่ยตะกร้าใหม่
ใหม่จริง
ไม่เคยผ่านแบบใช้งานแล้ว
<laughs> จริงใหม่จริงๆใหม่จริงๆสะอาดจริง
นี่เข้มเลย
ที่ไม่ต้องให้ไปนั่งซักเลยนะแค่รีบติดป้ายว่าซัก
แฟชั่นเอวสูง รีดอย่างเดียวใช่รีดอย่างเดียวเลย
ขายเลย
ไม่ต้องซักแล้วสวยมากเลย ถ้าขาสั้นยีนผู้ชายตอนนี้หมดค่ะพี่ ขาสั้นตอนนี้จะมีแต่ขาสั้นคาโก้ค่ะถ้าป้าย พี เค ขาสั้นยีนก็หมดตั้งแต่วันแรกเลยค่ะพี่
เดิมเดิม
สวยมากๆเลยเนาะ
นับนม
โอ้ ก้อนนี้ใครจะเอาพิมพ์ได้นะ ตัวนี้จะเป็นขาสั้นผู้หญิง ของผู้ชายอ่ะหมื่นหมื่นกว่าพี่ แต่ลูกค้าก็แบบ ราคาไหนก็เอา เหมือนเขาเคยเปิดมั้งแต่มันมาน้อยค่ะของผู้ชายอ่ะมาทีนึงแค่สองลูกไม่ไม่ค่อยเยอะก็จะหมดตั้งแต่วันแรกๆเลยค่ะ
อืมซา
ซาร่า ส่วนขาสั้นผู้หญิงเนี่ยก็จะมาประมาณสี่ถึงหกลูก
ไม่ใช่ลูก
ในแต่ละรอบนะ พี่โอมนับด้วยนะ เออ ไอ เอ่อ พี่พี่พี่โอม ฟีดฟีดเมื่อกี้ลูกค้าบอกยังไม่ส่งเดี๋ยวรอพี่ดำมาถ่ายรูปพรุ่งนี้ ทอมมี่ พี่ยังไม่ได้ใส่ไมค์
H M H M H M
พี่ยังไม่ได้ใส่ไมค์ เดี๋ยวนั้นจะเข้านิดหน่อย
P K.